มาทันเวลา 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 นำเสนอข่าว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 
เหตุการณ์ไหน
มาเถอะครับเรา มาเถอะครับเรา มารีบรู้ข่าวมารีบรู้ข่าว
ใส่ ใจ กับไวนิว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมบุคอรีกะรีมีในข่าวต้นชั่วโมงครับการศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดปัตตานีเดินหน้าให้ความรู้ถึงชุมชนใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างดัดแปลงเป็นห้องสมุดบริการถึงที่ ที่โรงแรมปาร์ควิวรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนายประมุขละมุนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดโครงการห้องสมุดทุกที่ปัตตานีเมืองนักอ่านและบ้านหนังสืออัจฉริยะพร้อมมอบรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างห้องสมุดเคลื่อนที่จำนวน สิบสาม คันโดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่กศน.จาก สิบสอง อำเภอเข้ารับมอบรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างห้องสมุดเคลื่อนที่นายสมชาวกาญจนจรัสผู้อำนวยการสำนักงานกศน.ปัตตานีกล่าวว่าสำหรับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างห้องสมุดเคลื่อนที่และกิจกรรมถนนนักอ่านในชุมชนดำเนินการโดยบรรณารักษ์และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านร่วมจัดบริการเคลื่อนที่สู่ชุมชนทุกอำเภอเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชนโดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ที่ศูนย์ประสานงานชมรมคนชราคนพิการเด็กกำพร้าและผู้ด้อยโอกาสตำบลสาบันอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานียังมีการจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมสานใจชุมชนสัมพันธ์ให้แก่เยาวชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงามให้แก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสและเรียนรู้ในการใช้ชีวิตอย่างเสมอภาคในสังคมอย่างมีความสุขทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ พบกับข่าวไว้ข่าววายช่วงต่อไปในต้นชั่วโมงหน้าครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เหตุการณ์ไหน ใส่ ใจ กับไว นิว